ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เมื่อเราอ่านพระวาจาพระวาจาก็จะให้กำลังใจเราในการดำรงชีวิตแต่ละวัน บางวันเราก็รู้สึกสดชื่นแต่บางวันเรารู้สึกหดหู่ใจเพราะสถานการณ์บางครั้งก็มีส่วนทำให้เราเป็นอย่างนั้น วันนี้เราฟังพระวาจาก็พูดถึงว่า พระอาณาจักรของพระเจ้ายังเปรียบเหมือน ผู้ที่นำเมล็ดพืชไปหว่านบนดินเขาจะหลับจะตื่นกลางคืนหรือกลางวันเมล็ดนั้น ก็จะงอกขึ้นและเติบโต เป็นเช่นนี้ได้อย่างไรเขาไม่รู้ ดินนั้นมีพลังให้เกิดผลในตนเองครั้งแรกก็เป็นลำต้นแล้วก็ออกรวงต่อมาก็เมล็ดเต็มรวงเมื่อข้าวสุกเกิดผลแล้วเขาก็ใช้ คนไปเก็บเกี่ยวทันทีเพราะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว พี่น้องครับ เมื่อพระเยซูเจ้า เล่านิทานเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพของ การเกษตรเนี่ยเรา ซึ่งอยู่กับการเกษตรตั้งแต่เกิดแล้วก็อยู่ไม่ได้ทำโดยตรงก็มีคนอื่นทำให้เราเห็นเนี่ย เราจึงเห็นว่าในชีวิตของเรา มีการสะสม ประสบการณ์ของชีวิตจะเป็นการภาวนาการรำพึงการทำความดีเนี่ย บางทีเราไม่เห็นผลหรอกแล้วเราก็บอกว่าทำไมไม่เห็นผลทำดีไม่ดีทำดีไม่ได้ดีหารู้ไหมว่าการที่เรามีชีวิตเป็นมนุษย์เนี่ยมันซับซ้อนพอสมควร พอเปรียบได้กับต้นไผ่ชนิดหนึ่งที่เขา เวลาจะปลูกเนี่ยต้องเตรียมหลุมเตรียมอะไรดีๆแล้วก็แล้วก็ปลูกมันนะครับ แล้วถ้าคนที่ไม่รู้เนี่ยหลังจากปีหนึ่งก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นก็เอาขุดขึ้นมาแล้วเอาไปทิ้งแต่ความจริงแล้วไผ่ชนิดนี้ ตลอดเวลาที่ เอาลงไปแล้วเนี่ยมันคิดที่จะ หาทางที่ หยั่งรากออกไป และตลอดห้าปีพี่น้องมันไปเป็นกิโลเลยรากของมันเนี่ย เพื่อ หลังจากห้าปีแล้วเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมา ไอ้โผล่ขึ้นมาเนี่ย แค่ สามสี่ อาทิตย์โผล่ขึ้นมาตั้งสามสิบเมตรเนี่ย ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีการสะสม เสบียงอาหารสะสมพลังไว้ก่อน ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าพวกเรามีการสะสมพลังและทำบุญทำทานทำกิจการที่ดีงามเนี่ยสม่ำเสมอเพื่อเป็นการสะสม แล้วถึงเวลาที่จำเป็นชีวิตของเราก็จะงอกขึ้นมา แล้วก็ทำให้คนอื่นได้เห็นว่าเออมีคุณงามความดีหลายอย่างในตัวของเรา ช่วยเรายังไม่พอยังช่วยลูกหลานของเราด้วยนะครับ เนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันศุกร์พ่อก็ขอให้พวกเราได้ดูความสำคัญของการที่เราที่ตนเองและถวายกิจการงานของเราชีวิตของเราในวันศุกร์เนี่ยให้แด่พระฤทัยของพระเยซูเจ้าพระองค์สัญญากับพวกเราว่า พระองค์จะให้พระหรรษทานที่จำเป็น แก่ชีวิตของเราตามอัตภาพ พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะทำให้ ในครอบครัวของเรานั้นมีสันติสุข พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะ บรรเทาใจบุคคลที่กำลังเผชิญปัญหาลำบากในชีวิต พระองค์สัญญาว่า พระองค์จะ เป็นที่พึ่งพิง ของชีวิต ของแต่ละคนที่มีความศรัทธาต่อพระฤทัยและเป็นต้นในเวลาที่กำลังจะตายเนี่ย พระองค์ช่วยเหลือเขา พระองค์สัญญาว่า พระองค์จะประทานพระพรมากมายเหนือบุคคลที่ เขารับผิดชอบอยู่ แล้วก็สัญญาอีกว่าคนบาปก็จะพบในพระฤทัยของพระองค์นั้นท่อธารและ แม่น้ำมหาสมุทรแห่งความเมตตากรุณาก็คือ การที่มีความเมตตายิ่งใหญ่นะครับ พระองค์สัญญาอีกว่าวิญญาณที่ เฉยๆละเลยเนี่ยก็จะมีความกระตือรือร้น พระองค์สัญญาอีกว่าวิญญาณที่กระตือรือร้นแล้วก็จะมุ่งไปสู่ความเป็นนักบุญดีขึ้น พระองค์สัญญาอีกว่าพระองค์จะอวยพรทุกแห่งที่มีรูปพระฤทัยของพระเยซูเจ้าแขวนอยู่ นะครับ แล้วก็พระองค์ยังบอกอีกว่าพระองค์จะให้ พรแก่บรรดาพระสงฆ์ ได้ช่วยเหลือบุคคลที่ มีใจแข็งกระด้าง ถ้าหากพระสงฆ์คนนั้นมีความศรัทธาต่อพระฤทัย พระองค์สัญญาอีกว่า บุคคลที่มีความศรัทธาต่อพระองค์ ก็จะมีชื่อของตนเองแต่ละคนนั้นเขียนไว้ในหัวใจของพระองค์แล้ว โอ้โหสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ได้ยินแล้วเนี่ย พี่น้องยังไม่ภูมิใจหรือ และพี่น้องจะเสียเวลาสักนิดหนึ่งเพื่อจะได้ไปวันศุกร์ต้นเดือน ไปมีแก้บาปรับศีลเนี่ยพี่น้องพี่น้องจะได้รับพระพรที่พวกเราคาดไม่ถึง และที่พระเยซูเจ้าประกาศให้พี่น้องฟังเมื่อกี้เนี่ยพ่อก็คิดว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่ จะเป็นพ่อบ้านแม่เรือนจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่มีเวลาบ้างขอให้ไปวัดไปวา เงื่อนไขก็คือให้แก้บาปรับศีล แล้วเขาก็จะได้รับพระพร ก็ขอให้ทุกวันจงเป็นเวลาที่ได้นำพระพรของพระบิดาเจ้ามาให้พี่น้องผู้มีน้ำใจดี สวัสดีครับพี่น้อง
พระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ พระอัครสังฆราชกิตติคุณ อัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng